อยากได้ตัวเธอมาไว้แล้วฉันต้องใช้แผนใด และเธอก็ไม่ต้องกลัวฉันมีให้ตัวและแค่ใจ ครั้งแรกที่ได้เห็นตัวเธอช่างงดงาม ทุกคราที่ได้มองเซลล์สมองมันจดจางถ้าเธอนั้นจะไม่มองมาคอยดูว่าจากคงหมดการนางฟ้าองค์ใดลงมาดังเทพธิดาราวาชมเอ่ยช่องงามมารามแท้และตะลึงได้เจอเพียงครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ่งระทึงใจแต่เพียงนิดเดียวสมัครพิรมรักใครผูกพันหัวใจ ไม่ให้ร้างรา
ไหนพูดซิชัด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 ๆเร็วๆชัดชัด
ขนงไปคงถวยทอย
ๆขนมควรขนมควร คนควรคอยคงควรคอยเออ
เคสเคสวอร์โซนนะครับ
ประกาศให้ค่ะ
โอเคครับ
ออกเวนไปต่อยวอร์โซนได้ไหมพี่
ขนงควรทงถวยทอย
ทอยเดือทอยอะพี่
ขนม ไม่รู้
พี่โกโกวาอยู่ป่ะ
ต้องไป
โกโกวา
ประชาชนใช่ไหม
ประชาชนสี่คนแล้วครับ
มีหมอวาย
งั้นก็สี่คนแล้วใช่ไหม
มีหมอตรง มี
ใช่ครับ
พี่แลนมีเนปจูนนะ
มีมีมีหมอขนงด้วยฮะ
พี่โกโกวา
ขนงคงถวยทอย เฮ้ยนั่งนั่งรถนั่งรถนั่งรถเร็วเน็บเน็บ เน็บนั่งรถ
ลงไป
มันไหมครับ มันไหมครับ
มันนับมัน
อุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ หวาโทษโทษโทษ
เอาเอา
เอาเอาเอา
พี่ลงไปทำอะไรอ่ะ
ขอโทษ
พี่
เบิ้ลเลยเหรอ
พี่ทำไมพี่หงายไปงั้นอ่ะ
เฮ้ยเน็บ
ทำไมพี่ลงไปหงายงั้นอ่ะ
เดี๋ยวเถอะ เฮ้ยเน็บเน็บ
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
หนูไม่ได้เข้าไป รถมันเข้า
คืออะไรอ่ะ
เน็บ เน็บ เน็บเดี๋ยวพี่ตายเน็บ
พี่ยืนบนหลังคาทำไมล่ะ
ชัวร์
ต้องมีคนตายแล้วแหละ
หมอหมอหมอครับผมขอถามหน่อยได้ไหม
อะไรนะ
ว่าว่า
พอดีเลือดผมไม่เต็มอ่ะผมฉีดยาก่อนได้ไหม
โอ้ไม่ได้ครับ ต้องโรงพยาบาลอย่างเดียวเลยครับ
อุ้ยพี่ med kit หนูเหลือสามหนูกลับไปเอา med kit ก่อน
โอเคครับได้ครับ
พี่ med kit หนูเหลือสามกลับไปเอา med kit ก่อน
เคสเคสล่าสุดวอร์โซนนะครับ
พี่ มีใครมีใคร med kit หมดไหม
ไม่เป็นไรไม่หมดไม่หมด
ไม่หมดนะ ล้มเป็นผักเลย
เนฟขับไหวมั้ยน่ะ
ได้พี่ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ต้องพูด
เอ้า วอโซน ไม่ต้องพูด
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ผมเขียนไอ้ค่าปรับ วอร์โซนให้
เออผมผมผมว่าแบ็คลิสต์เลยดีกว่า
ใช่ใช่จะเป็นแบ็คลิสต์
ปรับและแบล็คลิสต์เลยค่ะ เพราะว่ากดตลอดเว
เนฟ
ว่านาย
ฉีดเข็มเล็กนี้
ครับหมอ
เมื่อกี้เลื่อนรถแล้ว ไอเด็กคือ
เตรียมออกเป็นคนหนึ่งเลยครับ แล้วก็มา
นิ่งๆอ่ะพี่อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่เป็นสุขเลย
ครับเอ้ยแบ็คลิสต์ เรียกเคสวอร์โซน พี่แห่งกันยังไงบ้าง
อยู่เป็นลิงไง ไม่เป็นสุข
สองหมื่น
ฮะ
ไปนิดหมื่นเออสองหมื่นก็เข็ดอยู่อะ
เฮ้ย
แล้วจะขึ้นมาทำไม โอ๊ย
อ่าใจเย็นครับ
เนฟฉีดยาฉีดยาฉีดยาเลย อุ้ยเนฟครึ่งหลอดแล้วเนฟ
ตายตาย
เนฟ
หมอเลือดร้อน หมอเลือดร้อน
ฉีดฉีดยาตะกี้ไปคือไร้ความหมายเลยเนฟจริงๆ จริงๆนะ จริงๆนะเนฟนะ สะอึกเหรอ เนฟสะอึกเหรอ
ขำขำข
โคตรขยี้อ่ะ
เนฟ ชิบหายโอ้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 ยใจเย็นใจเย็น
มือลั่นนะมือลั่น
ำแล้วอึกอะไรมันจะรัวขนาดนั้นพี่
อ๋อ
ทุกคนเลย โอ้ย
อะไรว่า
พี่เดี๋ยวฉีดยาให้
ไอเด็กนี่
แบบเนี้ย
เก็บเลยครับ เก็บเลย
โอ้โห
มามาเก็บเลย
ขับรถได้เวลิกูดมากครับหมอ
แป๊บนึงนะ
เออ ขับรถได้ดีมาก
คุณพร้อมจะเก็บแล้วเนี่ย
ได้ได้
โคตรดี อย่าชนถังแก๊สก็พอ
ได้พี่
โอ้ ขอร้องเลย แม่งเอาทุกเสาเลยแดงมาบ้างอะ เฮ้ย ขอร้องอยากกลับโรงพยาบาลด้วยดี จริง
นี่ไงช่างขี่ผ่านไปแล้ว
แก๊งแก๊งเขาน่าจะมี story อยู่มั้งครับเลยไม่ไปเล่น
ไหนอะไม่มีใครมาสักคนเลยอะเงียบเหงามาก
เก็บเลยก็ได้เก็บเองเลยก็ได้
ตอนออกเวรเตรียมตัวเก็บอยู่แล้วน่ะ
อ่างั้นงั้นเดี๋ยวผมออกเวรไปเก็บก่อนแล้วกัน
อ่ามีมีคนรอเก็บแล้วไม่ต้องห่วง
ผมมา
โอเค แบ่งๆกันนะครับในหน่วยงาน
<laughs>
เก็บเก็บหมอเนปจูนไปด้วยตอนเนี้ยไปทุกเสาเลย
หมอเนปจูนไถทุกเสานะฮะ เรียกรัฐบาลมาปรับทัศนคติหมอเนปได้ไหม ของหลวงพังหมดแล้วตอนเนี้ย เนป
ไฟมืดเออทำไมถนนมืดจังเลยอะพี่ดู
โอ้โหเดี๋ยวทุบ
<laughs> อะไร พี่ใครมาหลังโรงพยาบาลไม่ต้องสงสัยนะพี่ไฟหายไปไหนหมดอะ
<laughs> ไม่สงสัยหรอกเล่นไถทุกเสาเลยหาย
ตอนนี้